ต้องโดนนี่ไงล็อกไปลำแสงพิฆาตดวงตู้ม <laughs> มาทำอะไรจ้าล็อกโดนนะหน้าล็อกโดนนะหน้าลำแสงพิฆาตดวงตู้มโอ้โหหาย ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com เติมเกมราคาประหยัดตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้องแอดไลน์มาที่ @goldentermgame และอย่าลืมติดตามโปรโมชั่นคุ้มๆจากเพจ Golden เติมเกมกันด้วยนะครับ ใครที่มองหาร้านขาย ID เกม ROV ต้องเพจแอดมินต้น TP7 ที่มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน ปลอดภัยไม่มีการโกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare เจ๋งๆ เพียบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาเล่น combo สุดโกงนะครับที่ผมกับเพื่อนได้ไปคิดค้นกันมาก็คือดาร์ซี่บวก Krizzix ครับบอกเลยครับว่า Krizzix นี่มัน combo ได้กับทุกตัวจริงๆเป็นตัวละครที่ตัวอะไรก็ combo ได้อะเอาจริงเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า combo นี้มันจะโกงแค่ไหนก็ไปดูในเกมกันเลยครับก็ในเกมนี้นะครับเราก็เล่นเป็นดาร์ซี่ฟาร์มนะครับแล้วก็อย่าลืมออกดาบฟาร์มเวทนะครับอย่าไปออกธนูฟาร์มแล้วกัน ดาร์ซี่เป็นตัวละครที่ฟาร์ม2กองได้นะครับให้เราลาก creep มาใกล้ๆอย่างนี้นะครับลากมาลากมา มานี่สวยแล้วเราก็ใช้ไซ ตูม2ตัวครับผมเน้นๆพอ passive มาแล้วก็ ตูมอีกหนึ่งทีครับโคตรแรงในช่วงต้นเกมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับขออนุญาตตัดภาพเลยแล้วกันปิ้วเป็นไงทำ sound effect เองด้วย เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วมาแล้วลำแสงพิฆาตดวงตา
ลำแสงพิฆาตดวงตา
อุ้ยรวบสวยจัดมาแล้วครับ เชื่อมโดน2ตัวเรียบร้อยตูม ขอทีนึงขอทีนึงลำแสงพิฆาตเอา ลำแสงพิฆาต Krizzix ดักเด็กลงครับฮึดโอ้โหรู้ดีจริงๆเอามังกรดีกว่า รู้ดีไม่ดีสักอย่างโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยมีพันนิดมีพันนิดได้อยู่ได้อยู่ซึบ ทันครับผมเฮ้ยได้ อู้รวบสวยล็อก2ครับผมโอ้โหจังหวะนี้ตูมหายครับผมตูมโอ้โหยังไม่ทันตูมเลยตายก่อนซะและไม่ใช่ลำแสงพิฆาตดวงตาแล้วตอนนี้เป็นลำแสงพิฆาตดวงตูมแทน ขว้างระเบิดไปแล้วตูมโอ้โหตูมโอ้โหโคตรแรงฟาร์ม creep อย่างเร็วอ่ะขออนุญาตฟาร์มก่อนละกันหนุ่มๆสาวๆต้องลำแสงพิฆาตดวงตูมใส่เอเน็ตซะแล้วเฮ้ยเจ็บจัดเจ็บจัดได้ซุปโอ้โหชัดเลยอมตะโอ้โหแปดมาโอ้เรียบร้อยลำแสงพิฆาตดวงตูมใส่สุดมันเลย สวย เอามันมางาดฆ่าเพื่อนเราใส่สุดเหมือนกัน ต้องโดนนี่ไงล็อกไปลำแสงพิฆาตดวงตู้ม <laughs> หายครับผม เดี๋ยวแฟดเอาวะล่ะ ลำแสงพิฆาตดวงตู้มโอ้ยไม่โดนเฮ้ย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 ฉีดลำแสงพิฆาตดวงตู้ม แอนเน็ตโอ้โหตันโอ้ตันนานเกินแอนเน็ตเกินไปลูกพี่ไม่ไหวแล้วขอกลับไปฟาร์มอีกรอบจะได้ลำแสงพิฆาตดวงตู้มแรงๆตัวละครดาร์ซี่นะครับก็เป็นตัวละครสาย poke ที่ต้องการไอเทมเป็นจำนวนมากนะครับถ้าพูดง่ายๆก็คือต้องเกิดอ่ะมันถึงจะแรงต้นเกมแล้วก็ฟาร์มเก็บเงินไปก่อนนะครับรอมีของก่อนนะครับ late game ค่อยลำแสงพิฆาตดวงตู้มมันทีเดียวตายเอ้ยสกัดมันดันจะไปไหน ล็อกแล้วครับ วางระเบิด ตู้มตู้มโอ้โหลำแสงพิฆาตดวงตุ้มตุ้ม double ตุ้มเลยเกมนี้เราไม่ได้เอา dark เลยนี่หว่าลืมคอนเซปต์ของช่องได้ไงวะเนี่ย ต้องเอา dark นะครับผมเพื่อความรวย เรียบร้อย มาทำอะไรจ้าล็อกโดนนะน่าล็อกโดนนะน่าลำแสงพิฆาตดวงตุ้มโอ้โหหายแฟดมาแฟดมาแฟดมาแฟดล้วงแฟดล้วงทำอะไรน้องฉีด โอ้ยผิวจริงๆเฮ้ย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 เกมชนะที่ป้อมเกมชนะที่ป้อมสกัดดันไม่ยั้งเลยเฮ้ยรู้สึกว่ายังแรงไม่พอขอฟาร์มอีก ขอฟาร์มเรื่อยๆขอมีเงินขอแบบตุ้มเดียว carry ตายอะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ย fight กันแล้วเหรอได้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 ไปเลยไปเลยใส่สุด ฟึบสวยงามล็อกครับผมลำแสงพิฆาตดวงตุ้มโอ้โหไม่ได้ kill ไม่เป็นไรเอามังกรเอามังกรจะได้ตุ้มแรงๆโอ้โหกลางเต็มเลยได้หมดได้หมดไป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 ปิดได้ มาแล้วลำแสงพิฆาตเอ้ามันทำอะไรอะแฟด <laughs> โอ้ใจเย็นกับพี่โอ้โหเรียบร้อยหลังจากนั้นเพื่อนผมก็ทำการแก้แค้นให้หมดเลยครับ ไอ้แฟตเมื่อกี้ทำอะไรไว้ต้องโดนลำแสงพิฆาตดวงตาบ้างรอบนี้ ได้เมื่อกี้ลุมกันใช่ไหมมาใส่สุดลำแสงพิฆาตดวงตูม เฮ้ยลำแสงพิฆาตดวงตูมเรียบร้อย double kill ปะเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวดันป้อมได้ดันป้อมได้ ฉีดป้อมไง ตูม ป้อมแตกปะ แฟดทำอะไรอยู่ล่างอ่ะฉีดป้อมนะฉีดป้อมนะนี่ไง ไม่มากันบ้านหรอแฟด ไม่มากันบ้านเหรอจ้าลำแสงอุ้ยมันหลบว่ะลำแสงพิฆาตดวงตูมเรียบร้อยโอ้โหโดนสกัดวันพันแมนมาเรา dark ไปจบบ้านกันดีกว่า ชาร์จตูม ชาร์จตูมเอ้ยแฟดมาแฟดมาแฟดมาแฟดเอาจริงแฟดเอาจริงชาร์จตูมโอ้โหลำแสงพิฆาตดวงตูม ทำอะไรอยู่จ้าเซริก้าขออนุญาตล็อกเลยครับผมแล้วก็ตูมโอ้โหลำแสงพิฆาตดวงตา ไล่ล่ามันอย่าให้มันหนีไป ตามสุดขอบแมป อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยอ่าฮ่าเรียบร้อยลำแสงพิฆาตดวงตา อันนี้มีคนแถมมาอีกแล้วเตรียมตัวโดนลำแสงพิฆาตดวงตา เรียบร้อยเหลือตัวอะไรอะเหลือสกัดโอ้โหชิวๆสกัดวันพันเมน ไปจบบ้านกันดีกว่า เฮ้ยแฟดเกิดแฟดเกิด ใส่มันเลย โอ้ยตึงจัดโอ้โหลำแสงฮึบ ลำแสงพิฆาตดวงโอ้โห นิดเดียวตีป้อมเลยตีป้อมเลยจบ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  เอ้ยแป๊บนึงขอคิวก่อน โนเรียบร้อยไม่ทันและสำหรับคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าลำแสงพิฆาตดวงตู้มด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ